ครับ สวัสดีทุกท่านครับ กับผม Yan Ziting ผู้มีเสียงอันไพเราะสนอหู ผู้ที่จะทำให้ทุกท่านเพลิดเพลินและผ่อนคลายนะครับ ในวันนี้จือถิงก็ยังอยู่กับเกม Free Fire เช่นเคยนะครับ ในในวันนี้จือถิงจะมาฝึกในโซนฟรีสไตล์นะครับ โอเคครับ ดูกันเลยครับ ครับ ก่อนจะเริ่มนะครับ เราก็จะมาเลือกอาวุธกันก่อนเลย อาวุธที่จือถิงใช้ก็เอาเป็นอาวุธโทนสีดำๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวนะ สีดำแบบเท่ๆเดี๋ยวนะ เอ็ม อันนี้เท่ดี รับนี่ไป แล้วก็ปืนสั้นหนึ่ง ปืนนี้ก็เป็นสีดำเท่ดี และอันที่จะเลือกก็เอาเป็นคาตานาแล้วกันปืนอีกอันนึง ยังว่างอยู่ โอเค นี่แล้วกัน อันนี้ก็เท่ดี เรียบร้อยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนสำหรับตกแต่งของนะครับ ตกแต่งปืน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเซนส์ในการตกแต่งเท่าไหร่ ขอข้ามไปก่อนแล้วกันครับ ครับ คราวนี้ก็จะเป็นไอเทม ไอเทมที่จะถึงจะซื้อก็จะเป็นกล่องพยาบาลครับ ตรงส่วนนี้คือจะฟรีหมดเลยนะครับ ตอนฝึกซ้อม ใช้อัปเกรดอุปกรณ์กระเป๋าก่อน เรียบร้อย เสริมเกราะด้วย อันนี้ อันนี้ไม่รอดคืออะไร skill สำหรับพุ่งแล้วกัน ส่วนอย่างอื่นยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าทำอะไรได้บ้าง นี่ skill กดใช้พวกนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เอา skill พุ่งของทัศยาแล้วกัน จะได้ประชิดตัวแล้วก็ใช้ดาบฟัน เดี๋ยวนะ ในบอกว่าจะฝึกกันยิงไง ถ้าใช้ดาบมันก็ไม่ใช่แค่ฝึกกันยิงละ ตามนี้ นี่ครับ ก่อนที่จะเข้าไปเรามาฝึกกับหุ่นซ้อมนิดเป้านิ่งก่อนนะครับ ยิง นะครับผมจะเห็นคนเขากระโดดแล้วก็ยิง กระโดดแล้วยิง หรือ แล้วก็ยิง โอเค ไปที่หุ่นที่ เคลื่อนที่นะครับ หุ่นซ้อมที่สามารถเคลื่อนที่ได้ อันนี้ งั้นจะฝึกการกระโดดและยิงก่อน จากที่จื่อถิงคิดน่าจะ การกระโดดนี้เพื่อให้เล็งที่ส่วนหัวได้ง่ายครับหรือไม่ก็หลบหลีก ตอนที่คนอื่นเขาจะยิงหัวเรา จะเป็นการ หลบหลีกจุดอ่อน ไม่ให้เขายิงโดนหัว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขากระโดดเพื่อที่จะยิงหัวถ้าเราหลบไปด้านข้างไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า ลองดูสมมุติว่า เอาเป็นว่าลองเป็นคนอื่นดู กระโดดแล้วเล็ง ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า แต่ถ้าสมมติว่าเขามาแล้วก็กระโดดแล้วก็จะ หลบหลีกไปทางซ้ายหรือขวาหรือไม่ก็หมอบลง แบบนี้น่าจะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับหรือ เนี่ยหมอบลงหรือไม่ก็นั่งลง ทำให้ ฝั่งตรงข้ามพลาดเป้าได้มั้ง นี่คือสิ่งที่คิดนะครับ ระยะไกลในการยิง ลองฝึกซ้อมนี่ ตอนที่เรากดใช้ในการซูมยิงเนี่ยเราจะไม่สามารถ วิ่งได้นะครับมันจะเดินช้ามาก ตอนซูมแต่ก็ยังดีที่สามารถเคลื่อนที่ได้ไม่เป็นเป้านิ่งมากเท่าไหร่ ถ้าผู้ที่ชำนาญแล้วสามารถที่จะซูมแล้วก็ตัดสินใจเร็วมากเลยแล้วก็ยิง ก็ยิง ซูมแล้วก็ยิงเนี่ย ซึ่งผมยังทำไม่ได้เลย กระโดดแล้วยิง หมอบยิงอะไรเนี่ยหลบหลีก มีหลายอย่าง นั่งลงแล้วก็ยิงโอเค ประมาณนี้ โอ้ยอย่าอย่าเข้ามาอ่าอย่าโอ้โห ปลอดภัยแล้ว Yan Ziting พร้อมละ เริ่มเจอละ อ่ะที่ฝึกมาทั้งหมดคืออะไรกัน ยังไม่ทำอะไรครับ โดนยิงละไม่เป็นไรเอาใหม่ ที่รู้แล้ว อยู่ไกลมากงั้นซูมยิงสินะระดับนี้ ตามทฤษฎีแล้วต้องซูมยิงอ่ะ ไม่เป็นไร เอาตามทฤษฎีที่ฝึกมา ทำตามที่ฝึกมาละ เป้า ไปเลยสกายเลย เกือบตายเอา <laughs> หายละ มาผู้ใช้ดาบกับผู้ใช้ปืน โอ้ ใช้ปืนต่อแล้วแหละ ยุคนี้ใช้ดาบน่าจะไม่ได้แล้ว มา น่าจะโผล่มาจากไหนนะ ยิงโดนละสอง อย่ายิงแรงแบบนั้นสิ ขอเกิดหน่อยจี้ เดี๋ยวดาบมาเลย ฮะ อยู่ไหนกันนะ ขอยิงหน่อยแล้วกัน เอ้า ยิงหัวโอเค มามามา เอาอีกครั้งนี้ตั้งใจแล้ว พระเอกมาแล้ว จุ๊บกระโดดแล้วยิงแล้วก็ลิกโอ้ ดับดับ ยิงแล้ว มามามาผมยิงคุณก่อนยังไงผมก็ต้องชนะ ผมเป็นฝ่ายบุกก่อนนะ ต้องเกรงใจผมสิ เอช พี นะครับ มาพร้อมละ ลบลีกลบลีกแล้วก็ มาละ หลบแล้วเหรอ จิ๊บ ไม่ตาย พร้อมละ <laughs> นี่เดินยังไม่กี่ก้าวเอง นะไม่อยากจะสังหารผู้ที่ ไปไปล่าหัวอันดับสูงๆกัน นี่แหละเป้าหมายของข้า ที่หันหลัง ซูมแล้วก็ยิงนี่แหละ สิ่งที่คนเขาจะทำกัน ในที่สุดยิงโดนเป้า ภารกิจลุล่วงไปหนึ่ง Yes เวลาใกล้หมดละ มาครับ พร้อมแล้ว คุณทำอะไร ดาบพร้อม นี่ผมใช้ดาบนะ ผมใช้ปืน ผมต้องได้เปรียบสิในระยะใกล้ ต้องได้เปรียบสิ คุณเกรงใจดาบผมหน่อย คุณจริง ไม่ทันนะ โอเคครับ ก็ทำได้เท่านี้แหละ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็คิวได้ห้าตัว โอเคครับ หลังจากเล่นจบนะครับ ก็รู้สึกได้เจอคนเก่งๆเยอะเลย จะเอาว่าจะใช้ทฤษฎีในการเมื่อคนอื่นก็เขากระโดด ผมก็จะ หลบซ้าย อืม สุดท้ายไม่ได้ ไม่ได้ผล พอเจอสนามรบจริง ไม่เลย ไม่ได้หลบเลย เข้าไปตรงๆ หรือจะใช้ ดาบไปจะไปฟันระยะประชิดก็ไม่ไหวปืนแล้ว เขาหลบเก่งมาก ผมฟันไม่แม่นเลย ทั้งปืนทั้งดาบ จุดเด่นของผมหายไปหมดละ ส่วนในห้องฝึกซ้อมนะครับ ตรงที่เป็นหุ่นจำลองอ่ะ ถ้าหุ่นจำลองสามารถสวนได้ก็จะดีมากครับ อย่างเช่นยิงสวนเราจะได้ฝึกการใช้ไอซ์บอลในการป้องกันหรือหลบหลีกด้วย แต่ตอนนี้มีแค่นี้ก็ยังพอได้อยู่ ฝึกในการยิงเป้า ดีที่มีเป้าเคลื่อนไหวแล้วก็เป้านิ่ง ทำให้ฝึกได้เรื่อยๆ ไม่จำกัด ผมชอบตรงนี้ครับ แล้วผมชอบตรงที่ คนตรงที่ยิงกันมัวๆนั่นนะที่มีผู้เล่นนั่นนะ เราสามารถเกิดได้ทันทีโดยไม่ต้องรอระยะเวลา ผมชอบมาก เกิดแล้วไปยิงต่อ เกิดแล้วไปตุยเย่ต่อเนี่ย มันเหมาะกับกระสอบทรายอย่างผมดี ที่จะเดินยิงเรื่อยๆ แล้วเก็บประสบการณ์ อืม แต่ว่าฝั่งข้ามแรงจริงๆนั่นแหละ โดนยิงไม่กี่ที เช่นโดนหัวบ้าง เอ้า แม่นยำดี หลบหลีกก็เก่ง อืม สักวันหนึ่งผมจะต้องเก่งให้ได้เหมือนเขาครับ อ่า ก็ประมาณนี้แหละเนาะ มีอะไรอีกไหมนะที่จะพูด ไม่มีละ โอเคครับ หากทุกท่านเพลิดเพลินและผ่อนคลายไปกับเสียงของจือถิงในครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้จือถิงในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้จือถิงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย